สวัสดี เล่นด้วยกันได้นะทุกคนนี่ดูดิเห็นไหมมีแต่บอทบอทบอทมีคนอยู่คนหนึ่งนะ ตรงนั้นบอทหมดเลย เอ้ยคนสองคนสองคนตรงนั้นบอทนะ ใครอยากยิงบอทมาได้เลยนะ บอทล้วนๆอ่ะ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
บอทล้วนๆมีคนปนสองคน มีคนปนนิดหน่อยนะ อุ้ยอุ้ย
What a view! I wish I could freeze time!
นี่นี่เห็นป่ะเห็นป่ะเห็นบอทข้างหน้าป่ะบอทอยู่ข้างหน้าเห็นป่ะ นี่บอททั้งนั้นบอททั้งนั้นนะ นี่ก็คือบอท ในเกม Free Fire ยิงก่อนเลยสองตัวครับผมตรงนี้
Double kill.
บอทนะสองตัว
Triple kill. Quadra kill. Dominating. Unstoppable. Killing spree.
กระสุนหมดปาด หากระสุนก่อนกระสุนหมด กระสุน เอ อาร์ หมดอ่ะ ได้มาแล้วหกสิบนัด เก้าสิบนัด ไป เล่นด้วยมาดิมาดิ เล่นด้วยนะ ยิงบอทนะยิงบอท บอทล้วนล้วน มีคนปนสองคนนะ
Killing spree.
Killing spree. Killing spree.
รอแป๊บนึงนะ จะรีบเก็บบอทให้หมดทุกราย เฮ้ยติดป้าย ซ้ายมีหนึ่ง นี่ไงอยู่บนหัวเลย
Killing spree. Killing spree.
ขวามีหนึ่งซ้ายมีอีกหนึ่งโอเค
Killing spree.
ซ้ายมีอีกหนึ่งขวามีหนึ่งไหนวะ ข้างหน้า เก็บให้หมดเก็บให้หมด
Killing spree.
มีอีกไหม ไม่มีแล้วอ่ะ หมดแล้ว หมดแล้วเหรอ ทำไมน้อยจัง ทำไมมีน้อยจัง เปิดเลขห้องได้ได้ได้เดี๋ยวแป๊บเดียวเดี๋ยวเปิดให้จบเกมนี้เดี๋ยวเปิดเลขห้องเลย จบเกมนี้ก่อนนะ แป๊บเดียวจบแล้วเหลืออีกยี่สิบสองตัว กระสุนน้อยมากอ่ะ อุ้ย กล่องอยู่นู่น แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ เดี๋ยวไปซื้อที่ดูคนด้วยนะ กล่องอยู่นี่ ซื้อที่ดูคนหน่อย นี่มันอยู่นี่ มันอยู่ฝั่งนี้ อยู่ตรงไหนบ้านแอลเหรอ บ้านแอลเหรอเจออะไร ตรงไหนอ่ะ บ้านแอล ว่าแล้ว
Killing spree!
ทำไมมันโดดไปโดดมามันเป็นอะไรอ่ะ มันเป็นไก่ไงเดี๋ยวมันเป็นจิงโจ้โดดอยู่นั่นแหละ อ้าวนี่ไงตัวนึง
Killing spree! Killing spree!
อ้าวนี่มีอีกตัวนึง
Killing spree!
มีอีกไหมเนี่ย เหลือสิบแปดตัวอีกอะเหลือเยอะจัง เลือดไตหมอกแล้ว เฮ้ยมีสองตัว เฮ้ยเล็งไม่โดนสโคปสักหน่อยเฮ้ย เฮ้ยยิงไม่โดนหัว เฮ้ยไม่โดนหัวเลยอ่ะ เอ๊ะเราวิ่งผ่านไปได้ยังไงอ่ะเอง เราวิ่งผ่านมันไปได้อย่างไร โหนสลิงดีกว่า โอ้ปืนเท่ด้วยอ่ะ โหนสลิงโหนสลิง เหลือสิบห้าตัวสุดท้าย น่าจะอยู่ฝั่งโน้น หาไม่เจอนะว่าบอทอยู่ไหน นั่นตัวหนึ่ง
Killing spree!
นี่ตัวหนึ่งเห็นละ
Killing spree!
เฮ้ยเสียชีวิตรัวๆเลย เสียชีวิตรัวๆเลยเสียชีวิตอีกแล้ว นั่นอีกตัวหนึ่ง
Killing spree!
ต้องอยู่ฝั่งนี้แน่เลย หรือเปล่านะ นี่ไงจริงด้วย
Killing spree! Killing spree! Killing spree!
อีกตัวนึงไปไหนอ่ะ ไอ้ตัวหนีไปไหน ไม่มีอ่ะ ไม่มีอ่ะ เข้าเลขผมโอเคแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ ตัวสุดท้าย อยู่ที่ไหน ช่วยบอกฉัน ที่จะได้ไหม สวัสดีครับ ไม่เจอเลยตัวสุดท้ายอยู่ไหนอ่ะ มันได้แอบไหนวะ หรือว่าเราวิ่งเลย เราวิ่งเลยมันหรือเปล่า เดี๋ยวแล้วนู่นนู่นนู่นอยู่ตรงสลิงทำไมเราไม่เห็นเนี่ยเมื่อกี้ว่ามันอยู่ตรงสลิงอ่ะ เมื่อกี้เราไม่เห็นมันนะ อ๋อมันเป็นคน
Killing spree.
ยา หนึ่งแปดเก้าสี่หนึ่งสองสาม แปดเก้าสี่หนึ่งสองสามแป๊บหนึ่งนะ
I don't plan on dying.